แต่ตอนนี้ทั้งหมดสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเขารับสารภาพ ว่าหลังจากที่เขามาพบศพแล้วเนี่ย เมียภรรยาเขาว่าเนี่ยลูกตาย เขาก็กลับมา ห่างกันประมาณไม่เกินครึ่งชั่วโมง แม่มาเสร็จปุ๊บก็ไม่รู้จะทำยังไงก็นั่งดูก็พูดคุยยังไง ออกไปซื้อข้าวให้ลูกคนเล็กกิน ก็ยังปล่อยศพนอนอยู่อย่างนั้นนะแต่ผ้าคลุมไว้ จน วันเสาร์ เช้าวันเสาร์เนี่ยก็เนื่องจากก็ถูกไล่บ้านเช้าวันเสาร์ก็ไปตะเวนหา บ้านเช่าก็ไปได้ ปุ๊บเที่ยงก็กลับมาที่บ้านศพก็ยังนั่งนอนอยู่อย่างนั้น แล้วก็คิดจะทำไงแม่เขาบอกทิ้งน้ำไปถ่วงน้ำทิ้งไป
ท่านได้ถามไหมครับว่าทำไมเธอถึงคิดไม่แจ้งตำรวจหรือว่าทำไมเธอตัดสินใจทิ้งน้ำ
เขาไม่รู้จะทำไงถามแล้วก็ไม่รู้จะทำไง ก็วิธีทำไง ก็พอคิดว่า ดึกค่อยจะออกไม่มีคน พอดึกตีหนึ่งปุ๊บก็เริ่มห่อศพเอาผ้าอีกอันมาห่อ พร้อม เขาเรียกอะไร
พระนวม
ผ้านวมห่อนะห่อศพ แต่มันมีอะไรอ่ะ ที่มันอะไรนะ
บอกอีกอิด
ไม่ใช่ กระสอบ
กระสอบข้าวที่ลอยถึงร้อยเอ็ด
เอาไปด้วย เอาไปด้วยก็แบกไปใครรู้สึกว่าเขาจะแบก ท้ายสามีจะแบกขวาแบกหัวอะไรอย่างเงี้ย